Field อีกประเภทหนึ่งซึ่งเราได้ใช้กันอยู่บ่อยๆนะครับ ก็คือ ตัวที่ชื่อว่า checkbox ก็คือเป็นเครื่องหมายถูกอย่างนี้นะครับ เหมาะสำหรับเราใช้ใน ตัวที่เราใช้วิธีติ๊กว่าเราจะเอาหรือไม่เอา อย่างเช่นนะครับ สมมติผมจะเพิ่ม field ตรงนี้ก็มาที่ add field แล้วก็เลือก checkbox อย่างเช่นผมจะเอามาไว้ที่นี่ บอกว่าประเภทการแก้ไขของการซ่อมมีอะไรบ้าง ผมก็คลิกเมาส์มาแล้วก็วางครั้งหนึ่ง นะฮะสมมติผมก็ตั้งชื่อว่า OS ตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะตั้งชื่ออะไรแล้วแต่เรานะครับ ถ้าไป add field มาใหม่ กด add field กด check box แล้วผมก็มาวางตรง network มาตั้งชื่อ network add field check box มาวางตรงไวรัส ตั้งชื่อว่าไวรัส นะครับ อันนี้ก็ไม่ยากนะครับ กดไปเรื่อยๆ ตั้งชื่อว่า hardware ตัวต่อไปผมก็ตั้งชื่อว่า application การใช้งานตรงนี้พอเราแก้ไขเสร็จแล้วเราก็เหมือนเดิมครับ close from edit นะครับ ถ้าเราไม่ทำไฮไลท์เราจะมองไม่เห็นนะครับ คลิกปุ๊บ เวลาผมจะใช้งานผมก็กด คลิกถูกว่าการแก้ไขเป็นประเภทไหนบ้าง อันนี้ก็เป็นวิธีการในการนำมันมาใช้งาน อันนี้ค่อนข้างง่ายครับ